ตอนนี้นะคะ I Love to Go Hip Thailand ก็มาอยู่ที่ห้องพักของโรงแรม Sofitel Centara Grand กรุงเทพที่ถนนลาดพร้าวค่ะ เดินดูรอบๆห้องพักแล้วแหละ ก็รู้สึกว่าดูน่าพักนะ แล้วก็ดูสบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเขาอ่ะมีห้องกี่ประเภท แล้วก็ Facility ในห้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับห้องที่เราอยู่กันตอนนี้นะคะ ก็เป็นห้องที่ทางโรงแรมเนี่ยเขาเตรียมมาให้เราค่ะ ก็จะมีห้องที่เป็นถูกแบ่งเป็นห้องนอน แล้วก็ส่วนของห้องรับแขก พอมาถึงปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี welcome ขนมหรือ welcome ของหวานที่เขาจะเอามาให้สำหรับแขกที่มาพักเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะมีวางไว้ให้เราเลย งั้นเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่าว่าในห้องนี้เขามีอะไรบ้าง มาดูห้องน้ำมันก่อน Bath foam bath shower gel แชมพู โลชั่นนะก็มีครบผ้านะคะหมวกคลุมผมอะไรพวกนี้เนอะก็ค่อนข้างครบนะก้าวว่า แล้วก็มีไดร์เป่าผมด้วย ทีนี้ถัดมาก็มาดูอ่าง มันก็จะเป็นมีแบบเป็น shower ก็คืออาบแบบฝักบัวแบบนี้ หรือว่าเราจะลองน้ำอาบในอ่างก็ได้ ส่วนตรงนี้จะเป็นกระจกที่มองออกไปเห็นข้างนอก คือจริงๆมันเป็นแบบห้องสำหรับหนุ่มสาว คู่แต่งงานใหม่ ที่เขามาพักแล้วเขาอาจจะอยากได้อีกบรรยากาศหนึ่งอะนะ ภรรยาก็มาหรือคุณสามีมาอาบน้ำแล้วก็เต้นตรงนี้ฮะแล้วก็ภรรยาก็นั่งดูอย่างนี้เขาบอกว่าไม่ต้องอายนะ เพราะว่ามีม่านอยู่ แต่ว่า <laughs> ม่านอยู่ข้างนอก เขาอะมีวัตถุประสงค์จะให้คนข้างนอกได้แอบดูได้แน่ๆเลย เดี๋ยวก้าวไปรูดม่านให้ดูดีกว่านะ อย่างนี้ นี่ไงแบบเหมือนม่านของออฟฟิศน่ะ ปิดแค่นี้เหรอ แล้วข้างนู้นน่ะ <laughs> เขาข้างนี้ดูมีข้างเดียวนี่ข้างนี้ก็มีมาดูสินี่เพื่อนมาพักด้วยกันก็คงไม่อยากเห็น สำหรับห้องน้ำก็มีประมาณนี้ โรงแรมนี้ก็โอเคนะ ต่อไปตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า ก็มีเสื้อคลุมแล้วก็รองเท้าเดินในห้องอะนะโอเค แล้วก็มีตู้เซฟด้วย มีลิ้นชัก ไม้แขวนเสื้อ ประมาณนึงสำหรับแขวนเสื้อผ้าที่เราอาจจะต้องการให้มันไม่ยับ โอเค แล้วก็เตียงของห้องเนี้ยก็จะเป็นเตียงคู่ มุมที่ดูน่าสนใจก็คือตรงเนี้ยเป็นมุมที่เป็นโซฟานั่งแล้วก็ติดหน้าต่าง ถ้าสมมุติว่าอยู่ชั้นสูงกว่านี้อีกอ่ะก็คงจะได้วิวสวยกว่านี้นะ มุมตรงเนี้ยก้าวว่าโอเคเลย แล้วก็มีทีวีนะคะ ทีวีจอแบนซัมซุง แล้วก็ห้องที่ติดกับห้องนอนเราอ่ะก็จะเป็นห้องรับแขก ห้องรับแขกที่มีเตียงเสริมอยู่ คือเราพวกเรามากันหลายคน สามคนน่ะ ก็อีกคนนึงก็คงไม่อยากนอนพื้น จริงๆจุดนี้เป็นจุดของห้องรับแขก ก็จะมีทีวีตรงนี้ด้วย หรือใครที่เอาคอมพิวเตอร์มานะ ก็น่าจะนั่งทำอะไรแถวๆนี้ได้ พวกนี้มีปลั๊กเนี้ย ถ้าเราแบบว่าเย็นหน่อยเราก็อยากเปิดม่านดูวิวอย่างเงี้ยก็ได้ ถ้าเกิดว่าอยู่ชั้นสูงกว่านี้ก็คงจะได้เห็นวิวทั่วเลยอะเออมีอีกจุดนึงอะใกล้ไม่ได้พูดเลย ก้ารู้สึกชอบไฟตรงนี้มากเลย <laughs> ที่ห้องนั้นนะมันเป็นไฟสำหรับอ่านหนังสืออะ เป็นไฟขาวๆ คือสมมุติว่าคุณยังไม่นอนใช่ไหมแต่เพื่อนคุณนอนแล้วอะเราก็ไม่ต้องเปิดไฟให้มันแยงตาใช่ไหมเราก็แค่นี้ แค่นี้อ่านหนังสือของเราเงี้ยก้าว่า work นะ นี่จะเป็นมินิบาร์นะคะ ที่มีเหล้าด้วย มีเหล้าแล้วก็มีขนม มีกาแฟให้ ก็จะทั่วไปนะ มีเบียร์ มีไฮเนเก้น <laughs> หยิบไฮเนเก้น น้ำอัดลมทั่วไปตามปกติ สำหรับมินิบาร์ตรงนี้เนี่ยก็ ถ้าอยากจะทานอะไรก็ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ ยกเว้นตรงส่วนนี้นะ ส่วนชุดของกาแฟเนี่ยก็หยิบทานได้เลย ไม่คิดตังค์ แต่อะไรในเนี้ย ในในชั้นขนมใน เหล้าเนี่ยนะ ในตู้เย็นเนี่ยเขาคิดตังค์ งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องแบบอื่นกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงสำหรับตอนนี้นะคะ มาที่ห้องถัดมาก็จะเป็นห้องที่ชื่อว่า Deluxe Twin Twin เพราะว่าเป็นเตียงนอนสองเตียง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากของชอบของเราดีกว่าคือห้องน้ำค่ะสำหรับห้องน้ำใน Facility ต่างๆ ก็จะมีครบนะคะ แชมพูสบู่ ครีม โลชั่นทาตัว ไดร์เป่าผมผ้าเช็ดตัวส้วมตรงนี้แล้วก็เป็นที่อาบน้ำ ตรงนี้สำหรับห้อง Deluxe Twin เนี่ยจะไม่มีอ่างนะ ก็จะเป็นแบบฝักบัวแบบ ใหญ่มากอย่างกับฝน เงี้ยสำหรับคนที่ชอบ shower จัดๆเลยก็นี่เลย สำหรับใครที่ชอบอาบสบายๆชิลๆก็มีที่นั่งให้ด้วย แล้วก็สามารถนั่งอาบได้ตรงนี้นะเป็น สบาย แล้วก็ม่านก็เป็นอย่างนี้อีกแล้ว ปิดได้จากข้างนอก ที่เราจะเห็นก็จะมี อ่าส่วนตรงนี้ก่อนก็มีทีวีจอเร่งเท่ง แล้วก็มีมินิบาร์ นั่งเล่นสบายๆ นั่งกินข้าวนั่งอะไรตรงนี้ได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่สังเกตดูว่า เขาจะให้โต๊ะเราเนี่ยติดกับกระจกแบบนี้ ชอบอะชอบบรรยากาศอย่างนี้มากเลยมันดูสบายๆ แล้วก็มีม่านม่านเหมือนม่านกรองแสงนิดนึงทำให้แสงไม่แรงเกินไปเนาะมาพักที่นี่เราก็มีอินเทอร์เน็ตใช้เสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กของเราได้เลย ฮัลโหล ฮัลโหลบุ๊กอย่าลืมส่งงานนะ ตอนนี้ฉันมาประชุมช่วยทำงานให้ดีๆด้วยนะ อย่าให้ผิดหวัง อ๋อแล้ว <laughs> มาดู เตียงกันบ้าง สำหรับห้องนี้ก็เป็นเตียงแบบ twin ก็คือจะมีสองเตียง แล้วก็ มีไฟอ่านหนังสือ <laughs> รู้สึกจะชอบมากเลยแบบ มันดูมันสะดวกมาก มีไฟอ่านหนังสือตรงเนี้ย ติดเอาไว้อย่างเงี้ย ชอบชอบเป็นคนชอบอ่านหนังสือก่อนนอนค่ะ ก็เลยรู้สึก จะสนใจจุดนี้เป็นพิเศษ ก็ขนาดอาจจะไม่ได้ใหญ่โตมาก แต่ว่าถือว่าค่อนข้างสะดวกแล้วก็สบายค่ะสำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง Deluxe King Bed จะเป็นห้องที่เหมือนกับ Deluxe Twin นะ แต่ว่าต่างกันแค่ตรงเตียงค่ะ ที่จะเป็นเตียงใหญ่นอนคู่กันนอนเตียงเดียวกันค่ะ เตียงนิ่มดี เรากลัวทำของเขายับ บรรยากาศก็คงเหมือนกับห้องที่แล้ว ก็ดูเตียงไปแล้วกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องอีกห้องนึงนะคะ เป็นห้องที่มีความพิเศษ ชื่อว่าห้อง Deluxe Suite เป็นห้องที่สำหรับจริงๆจะเรียกว่าเป็นห้องสำหรับคู่ Honeymoon ก็ได้นะ มาดูสไตล์ห้องน้ำเนี่ยจะแตกต่างจากห้องที่ผ่านๆมา ตรงอ่างตรงเนี้ย เมื่อกี้เดินเข้ามาก็รู้สึกว่าชอบชอบอ่างตรงนี้มากเลยนะ น่ากระโดดลงไป เขาบอกว่าเราสามารถสั่งได้นะ ถ้าสมมติว่าอยากให้เอาดอกไม้มาโรยอะไรเงี้ย หรือเราเตรียมมาเองก็ได้ เนี่ยสไตล์ห้องมันก็จะเป็นลักษณะของห้องน้ำที่ใหญ่หน่อย จะมีอ่างอาบน้ำตรงเนี้ยที่เป็นจุดเด่นเลย ก็จะเป็นห้องสำหรับทำธุระ แล้วก็เป็นข้ออาบน้ำที่เป็นฝักบัวปกติ รู้สึกว่าห้องสไตล์เนี้ยจะอย่างที่บอกก็คือเหมาะกับคู่ Honeymoon เราอาจจะอะแต่งจัดงานแต่งงานที่นี่ส่งตัวห้องนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวจะรูดประตูให้ดูว่ามันเป็น area ประมาณนี้ เนี่ยเราก็ลากมา renovate ได้ดีทีเดียวแหละ น่าอยู่ดูอยู่สบายดีด้วย layout ต่างๆ พวกโซฟานั่ง แล้วก็มีโต๊ะทำงานด้วยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเป็นมาตรฐานของเขาว่าจะต้องมีประมาณนี้ มีที่ทำงานที่เอาแบบใครเอาโน้ตบุ๊กมาวางทำงานก็ได้ จริงๆ จุดเด่นของห้อง Deluxe Suite เนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็น ห้องที่อยู่ตรงมุมพอดี ก็คือเราจะสามารถเห็นวิวได้เยอะกว่า เพราะว่ามันมันมีหน้าต่างสองจุดน่ะ ก็คือจุดตรงนี้แล้วก็จุดทางด้านโน้น กว้างขวางค่ะ มันจะคล้ายๆห้องห้องอะไรนะ ห้องแรกอะที่เราไปพูดอะก็จะคล้ายๆกันแต่นี้เขาเหมือนเขาเน้นแบบตัวห้องน้ำที่ดูแล้วโรแมนติกมาก ได้ชมห้องของโรงแรม Sofitel Centara Grand กรุงเทพไปแล้วนะคะ ที่เขา renovate ใหม่ ดูแล้วก็น่ามาพักเนาะ เดี๋ยววันนี้ I Love to Go ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย